สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาแบบครึ่งๆกลางๆนะคะ อย่างที่เห็นเลยตอนนี้นะคะ เรื่องของเรื่องนะคะ ปุ้ยกำลังจะแต่งหน้านะคะ เพื่อที่จะประชุมคอกันนะคะที่จะคุยงานกันนี่แหละ แล้วก็นึกขึ้นได้นะคะว่าเฮ้ยเราแต่งหน้าแล้วแล้วกำลังจะใช้ตัวที่แบบเราอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆอยู่พอดีนะคะ ก็เลยหยุดแต่งหน้าทุกคนมาประมาณนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเรามาแต่งหน้ากันให้เสร็จดีกว่านะคะ เพื่อที่เดี๋ยวจะได้ทันคุยงานกันนะคะ ก็ work from home นะทุกคนจะปล่อยให้หน้าสดแล้วคุยงานมันก็ไม่โอเคใช่ไหมเราก็ต้องแต่งหน้านิดนึง เพื่อให้คนที่แบบเปิดกล้องกับเราแล้วเขารู้สึกว่าหุยอยู่บ้านก็สวยอยู่ข้างนอกก็สวยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสามตัวที่ปุ้ยจะมาแนะนำทุกคนกันนะคะ เป็นตัวไหนบ้าง และนี่เลยค่ะสามตัวช่วยในช่วง work from home ของปุ้ยนะคะ คือทำให้ปุ้ยแต่งหน้าได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่งแค่นิดเดียวก็คือสวยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปดูทีละตัวกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง เราก็มาเริ่มกันที่อายไลเนอร์เลยนะคะ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ส่วนตัวแท่งนะคะก็มาในรูปแบบสีดำแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบบเนื้อฟิล์มนะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เราทาในแต่ละวันนะคะ เขาจะไม่ไหลเยิ้มเป็นแพนด้านั่นเอง และตัวนี้นะคะจะช่วยให้สีนะคะ มีความคมชัดแล้วก็ติดทนมากๆเลยค่ะ เราก็มาต่อกันที่ตัวที่สองเลยค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงขนคิ้วนะคะ ซึ่งสามารถบำรุงได้ทั้งขนคิ้วแล้วก็ขนตาเลย ตัวนี้นะคะเขาเป็นสารสกัดธรรมชาติจากสมุนไพรเกาหลีเลยทุกคน ตัวนี้นะคะเขาจะมีคุณสมบัติช่วยให้ขนของเรานะคะ คือขนคิ้วขนตาเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น เนื้อของเขานะคะก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้เลยค่ะ นี่สามารถที่จะบำรุงได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยค่ะก็สำหรับตัวปุ้ยนะคะ ปุ้ยจะบำรุงตัวนี้คือก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าก่อนแต่งหน้า อาจจะมีช่วงระหว่างวันบ้างนะคะ ที่ปุ้ยหยิบมาแบบเอามา ปัดๆบ้างนะคะ เพื่อที่แบบถึงแม้จะแต่งหน้าแล้วอ่ะมันก็รู้สึกว่าอยากจะบำรุงนะคะ ก็จะมีแบบนั้นเหมือนกัน และมาที่ตัวสุดท้ายทุกคนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวล็อกขนคิ้วนั่นเองคือล็อกขนเราให้แบบเด้งฟูแบบสายฝอไปเลยนะคะ คือเหมือนแบบเอ่อดาราคนไหนนะคุณดิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบขนนี่แบบโอ้โหตั้งชี้แม่ชมแบบขนตั้งอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นะคะคือล็อกขนได้แบบนานอยู่เด้งตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญของเขานะคะ ก็จะมาแบบหัวแปรงแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะปัดมันได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อแบบใสๆนะคะ คือเวลาที่เราปัดไปอ่ะมันจะไม่ทำให้ดูโป๊ะ ไม่ทำให้ดูหนานะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อใสๆในการเคลือบขนคิ้วของเรา เพื่อให้ขนคิ้วของเราจัดทรงแล้วก็อยู่เด้งนั่นเอง ก็นี่แหละค่ะสามตัวที่ปุ้ยอยากจะมาบอกต่อกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าปุ้ยจะ finish look ออกมาได้แบบเป็นประมาณไหนนะคะ และนี่นะคะก็เป็น finish look ของปุ้ยในวันนี้นะคะ กับการใช้ตัวนี้ สาม ตัวนะคะ ในการบำรุงขนคิ้ว แล้วก็ตัวทำให้ขนคิ้วปุ้ยแบบว่าปังสุดปังเลยนะทุกคนรวมถึงตาด้วยนะคะที่ได้แบบความเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ สาม ตัวนี้คืออยากจะมาแนะนำมากๆเลย เพราะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยชีวิตเราในช่วงแบบ work from home ให้แบบง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะบางครั้งนะคะการที่แบบทำงานอยู่บ้านนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้มีแพลนว่าวันนี้จะประชุม แต่เกิดจะต้องประชุมขึ้นมานะคะ มันก็ต้องแบบรวดเร็วนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามในเพจเขานะคะ เพราะว่าในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรแบบนี้เขาก็คือจะมีจัดบ่อยเหมือนกันอยากให้ไปติดตามนะคะ และนี่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ช่องทางของเพจเขาไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้จะได้ประชุมแล้วนะคะ ก็มีแบบเพื่อนๆเข้ามาในห้องบ้างแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องไปประชุมกันแล้วเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Hi ทุกคนพร้อมประชุมแล้วค่ะ